การแสดงชุดที่สองฉุยฉายกิ่งไม้เงินทอง แสดงโดยนางสาวศศิวิมลศรีโคตร นางสาวอาทิตยาภรณ์นราวงศ์ ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์ดร.นันทวันสังขวร การแสดงเบิกโรงฉุยฉายกิ่งไม้เงินทองนี้ เป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้สำหรับคณะละครหลวงในพระองค์ เป็นการแสดงเบิกโรงคู่กับบทเบิกโรงกิ่งไม้เงินทองพระ แต่บทที่ใช้แสดงครั้งนี้ปรับปรุงขึ้นตามแบบฉบับสำนักละครวังสวนกุหลาบ ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา ซึ่งเจ้าจอมมารดาสาย เจ้าจอมละไม้ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อดีตตัวละครหลวงในรัชกาลที่ 4 รุ่นเล็ก ได้นำมาถ่ายทอดให้กับละครวังสวนกุหลาบเท่านั้น อาจารย์ลมุล ยมคุปต์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร และอาจารย์เฉลยสุขวณิช ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ปีพุทธศักราช 2530 ได้นำมาถ่ายทอดให้กับศิษย์ในโรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากร รวมถึงอาจารย์ดร.นันทวันสังขวร อาจารย์ชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม
ช่วย ชาย สองนางเนื้อเลือง อย่างเยืองกรีดกราย ห่ม ผ้า น ปัก ชาย พัน พาย มาเบิก โรง มือ ถือ กิ่งไม้เงินทองเป็นของ สง่า ทอง ได้เลิก งาม ยาม มอง จะ ชักโยง คน มาดู การ ฟ้อน ละครใน มิให้ผู้ ใด มาเล่นสู้ ล้วน อาราม งาม ตรู เชิดเนื้อชู พระเกียรติเนื้อ เอ่ยสองแม่เอ่ยแม่งามหนักหนา เหมือนหนึ่งเทพพธิดา ลงมากรายถวายก่อนรำเต้นเล่นดูดี ยิ่งกว่ามีมาแต่ก่ ร เว้นแต่ไทยไม่งอนไม่เหมือนละครนอกเอ่ย เอ่ยสองแม่เอ่ยแม่งามแม่งอน มิ่งแม่นแขนอ่อนอ่อนแอนประหนึ่ง วาดไหลเหลี่ยมเสงี่ยมองคิ้วเป็นวงผิวสะอาด ดังนางใน ไกรลาดร่นลงมารำเอ่ย